ยังหมอลำนะคะแค่แค่คล้าย
อืมอินดี้
เอ
แต่ไม่ใช่เลย
เออ
อใช้เวลา
ค่ะ
อ่าไม่ใช่อะไรเลย
แต่งกี่นาที
ประมาณไม่ถึงสิบห้านาทีค่ะแต่งเร็วมากเพลงนี้เพราะว่ามัน
จริงเหรอ genius มาก
มันเป็นอะไรที่ง่ายมากถ้าถ้าเล่าเรื่องเกี่ยวกับวงการ
อ๋อโอ้
อืม แต่งที่เกาหลีไหมนี่
ไม่ค่ะ แต่งก่อนไป
อ๋อ
เออ
แต่งตอนกลับมาหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วค่ะมันนานแล้วยังทำไม่เสร็จเลยค่ะตอนนี้ ใช่เพราะว่ามันต้องรอคิว
เออ รอเนาะรอติดตาม
อืม เหรอเนาะ
รอคิวค่ะ คุณแม่กินส starbucks กันไหมคะ
โอเค
อ่า
เออ รออยู่ค่ะ
ได้หรอลงลงชื่อชูตี้
เขา เขาเซ็นไม่ได้นะเขาเซ็นไม่ได้เขาสั่งเราต้องจ่ายเงินเลย
เดี๋ยวก่อนใครใครบอกว่าให้ไปซื้อ starbucks แล้วเซ็นไม่ได้
หนูคิดเองหนูคิดเอง
ใครบอก ใครบอก
หนูคิดเองว่าเราเราไปซื้อทุกวันทุกวันอ่ะ น่าจะแบบเป็นคนรู้จักกันนะ
เครดิตเหรอเครดิต
อ๋อ คิดว่าถ้าบอกเขาว่ามาดามชูตี้เขาจะรู้ไหม
จะให้ ใช่ใช่
หรอเราดังมากเลย
เราดังมาก
หรอ
บอกว่าอาร์มเฉยๆไม่ได้ต้องเป็นอาร์ม
อ๋อ
เออ
ทำไมไม่ไม่มีไมค์ให้หนูถืออะไรเลยอะอันนี้เอาเอาลงช่องสื่อแล้วว่าเอาลงช่องของแม่
เออ
ช่องสื่อ สื่อตัวเอง
ช่องส่วนตัว
อ๋อทำไมอ่ะเอาเอา
เออ
เออเออ
เอาเอาเอายื่นมายื่นมายื่นมาเออเออ
เออเออ
แล้วทำอะไรอ่ะเพราะเพราะ
เอาเกมเอาไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะสื่อลืม
สมใจอยากอ่ะ
โอ้ยสื่อรวมสื่อรวมอ้า
อ้าว ไม่ได้ยิน
เพราะว่าเรามีไมค์แล้วเรายืนอยู่ตรงไหนก็ก็ได้ยินไม่ใช่เหรอคะ
เออ
อันนี้เปิดไมค์หรือยังคะ
เปิดแล
เปิดเปิดแล้วเสียงไม่เสียงมันเป็นบลูทูธเข้าอัตโนมัติ
้ว เสียงมันเป็น
เออ
อันนี้ไม่มีไมค์นะคะ
มีมันเป็นบลูทูธ
นี่เปิดอยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
แม่ เนี่ยทีวี
ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าเป็นคนฝรั่งเศสเหรอ
ใช่ค่ะ บอกชื่อค่ะ
อ่า
เออ
บ้านเกิดอยู่ไหนนะ
อยู่อิตาลีค่ะ
เห็นว่าปีหน้าจะ
มันตอบไปเองค่ะแม่ค่ะ
ปีปีหน้าจะเตรียมไปเมืองคานเหมือนพี่ฟ้าจริงไหม
เออปีหน้าจะไปเมืองเมืองการ
จริงๆแล้วบ้าน บ้านบ้านเกิดหนูอยู่ที่บึง
เมืองคาน
บึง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 คานค่ะ
บึงคาน
อ๋อ
ใกล้ๆกัน
อ๋อเป็นเป็นคนบึงคาน
เมืองคานกับบึงคาน จริงๆแล้วหนูก็อยู่ใกล้ที่เชียงคานด้วยค่ะ
อ๋อ
เออ
ใกล้กันมาก
ใกล้
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ มีไม้แล้ว มีไม้แล้วตัดหมดเลยเหรอมีไม้แล้วตัดหมดเลยพอแล้วแค่นี้
จบจบจบแล้วจบแล้วจบแล้วโอเค
แล้วก็ถ่ายแบบย้อนแสงเหรอคะ
ไม่ มันเป็นกล้อง auto มันเป็นกล้อง auto มันแบบ
รู้ด้วยเหรอ รู้ได้ไง
มุมไหนก็สวย
มามาขอใบคืน
เอามามามา
ไม่เอาไม่สวยไม่
แฟนคลับด่า
ไม่
แฟนคลับด่าหัว